พี่อ้อยขอโทษเนาะเพราะว่าพี่อ้อยไม่อยากทำเกินเกินกว่าให้ถ้ามันจะได้สิบเอ็ดนาทีสิบสองนาทีมันก็โอเคแต่ว่าถ้ามันเกินกว่านี้พี่อ้อยก็เกรงใจนะคะพี่อ้อยก็เลยทอนเป็นเป็น อี พี อี พี นะคะ ก็ต่อเลยเนาะพอพอเตี่ยเริ่มพอเตี่ยเริ่มเริ่มเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะพอเตี่ยเริ่มที่จะดีขึ้น พี่สาวทางทางพี่ทางพี่เขยเขาก็ส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอ ซึ่ง เขานัดแล้วก็ แม่ก็แม่ก็บอกแม่ไม่แม่ไม่ห้ามแม่ตามใจแต่ว่าเตี่ยไม่อยากได้ พี่สงสารเตี่ยมากเตี่ยช้ำใจเพราะว่าพี่สาว คนเนี้ยเตี่ยรักมากๆคือจะเป็นลูกผู้หญิงคนโต เตี่ยพี่อ้อยไม่ใช่ว่าจะเลือกแต่ว่ารักผู้ชายนะคะเป็นคนจีนที่ไม่ได้เลือกว่าจะต้องรักผู้ชายมากกว่าผู้หญิงคือลูกเตี่ยเตี่ยรักทุกคน แล้วก็พี่สาวเนี่ยก็จะเป็นแบบแบบเป็นเหมือนกับ เดินคู่กับเตี่ยมาตลอดเพราะว่าเตี่ยไปขายของสมัยก่อนเนี่ยบ้านเราไม่ใช่คนมีตังค์เนาะเพราะลูกเยอะเตี่ยจะต้องออกร้านออกขายของงานวัด นะคะซึ่งซึ่งไปขายก๋วยเตี๋ยวเครื่องในเนื้อเนี่ยแหละก็ไปออกทุกคือทุกวันทุกงานนะจะมีงานงานวัด อ่าปราสาทวัดลาดวัดไหนวัดไหนแล้วแต่ที่มีงานเตี่ยจะต้องไปงานปีใหม่เตี่ยก็ไปลอยกระทงเตี่ยก็ไปทำ ก็จะมีพี่สาวนั่นแหละก็ไปไหนก็ไปด้วยก็ อ่าเตี่ยก็อ่า เหมือนกับ ของเราจะต้องใส่รถไปเนาะเวลาไปหาบน้ำไปลาอะไรเนี่ยต้องไปหาน้ำเองใช้เองแล้วมีพี่สาวเนี่ยแหละไปหิ้วน้ำให้เตี่ยอะไรให้เตี่ยเตี่ยเขาก็จะรัก แต่ในในพอขณะขณะขณะนั้นก็ เตี่ยก็ช้ำเตี่ยก็เริ่มแบบผอมสู้ผอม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 ลงมาก พี่สาวก็ ทางทางนู้นเขาก็ส่งผู้ใหญ่มาเขาก็จะเป็นมาเป็น จัดชุดใหญ่มาเลยเนาะ ทางบ้านก็จะเตรียมอาหารไว้ต้อนรับเขาซึ่งเป็นอาหารไทยๆเรา ทางเขาเป็นคนจีนเป็นคนไหหลำ เขาก็มากันแบบโอ้โหแบบเท่าแก่เนี้ยทั้งนั้นเลยเขาเขาเป็นคนมีมีตังค์อะเนาะในย่านสะพานควายอะ พอมาทำการมั่นเสร็จ อะไรเสร็จเนาะ ก็พี่สาวไม่ได้มั่นนานนะคะพี่สาว อ่าพอพอมั่น มั่นคืนมั่นวันเนี้ยมั่นวันเนี้ย แล้วรุ่งขึ้นเนี่ยเขาจะมารับตัวแล้วเพราะว่าทำเป็น พิธีของคนจีนเนาะ เขาก็จะมารับตัว พอพอเขามั่นเสร็จพี่สาวก็ก็ เสร็จพิธีงานมั่นปุ๊บพี่สาวก็ต้องไปร้านทำผมไปอะไรเราก็ต้องเก็บเก็บกวาดบ้านแล้วเพราะว่าเพิ่งเตรียมงานพรุ่งนี้ต่อไป แล้วก็นวดแป้ง เพราะว่าต้องทำอ่าบัวลอย ไว้รับ ทีมของเจ้าบ่าวเนาะที่เขาจะมารับตัว แต่ว่าพี่อ้อยอ่ะเป็นหนึ่งในอ่าเพื่อนเจ้าสาว ก็จะมีพี่อ้อยแล้วก็มีพี่พี่พี่คนนั้นอะที่อีกคนหนึ่งอะเนาะ ที่ที่เป็นเป็นเพื่อนเจ้าสาวอะ ในขณะนั้นที่พี่อ้อยเป็นเพื่อนเจ้าสาวแต่ว่าว่าพี่พี่เขยเขาเขาไม่ได้คบกันนานก็ไม่ไม่เชิงนะคะเพราะว่าช่วงที่ที่เขามาชอบกันอะไรกันเขาก็ทิ้งช่วงเหมือนกันเนาะเพราะว่าพอตอนพี่อ้อยเป็นเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยพี่อ้อย อ่าพี่อ้อยเริ่มเริ่มมีอาการที่ที่ว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมแต่ตอนนั้นคือคือเริ่มดีขึ้นหน่อย เริ่มดีขึ้นหน่อยละ พอพี่อ้อยได้เป็นเพื่อนเจ้าสาว แต่เสียดายรูปจังเลยรูปอยู่ในอีกเครื่องนึงเนาะเครื่องนั้นตอนนี้แบตเสื่อมใช้ไม่ได้เนาะจะได้เอารูปมาใส่ปกไว้ให้ดูเนาะว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไง อืมพอ พี่อ้อยไม่ได้ทำผมไม่ได้อะไรเนาะเพราะว่าเราคิดว่าตอนนั้นผมเราก็พี่อ้อยก็ประมาณที่ที่ที่ประบาประบาเนี่ยเนาะ ก็ไม่ได้ทำอะไร ก็พี่สาวก็เป็นคนไปทำผมทำอะไรพี่อ้อยก็จะอยู่บ้านอ่ะ อืม ทำไอ้เนี่ย เตรียมเตรียมงาน ล้างถ้วยล้างจานล้างอะไรเตรียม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 ไว้ พี่สาวก็ก็ใส่แหวนมั่น ก็ไปทำผมทำอะไรกลับมา ก็จะช่วยกันทำงานต่อ เพราะงานยังไม่เสร็จเตรียมการไม่เสร็จ ก็เตรียมงานเสร็จเตรียมจัดที่จัดทางจัดอะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย มันก็ก็ได้เวลาเนาะเขาก็ทำข้าวทำปลาอะไรกินกันแล้วก็นั่งคุยกันอะไรกัน แล้วก็ พอเสร็จนั่นอ่ะพี่อ้อยจะต้องมีงานต่ออีกพอกินข้าวเสร็จคุยเสร็จอะไรเสร็จแล้วตอนนั้น ก็ได้ข่าวว่าพี่พี่คนที่ที่ว่าเป็นครูอยู่ทางเชียงรายอ่ะ อ่าเขาเสียใจมากเพราะว่าเขาหมายมั่นว่าเขาจะต้องอ่ามาได้มาแต่งพี่สาวอะไรประมาณนั้น เขาก็ ก็เลยแบบทำตัวแบบเสเพลกินเหล้าเมายาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยใจพี่อ้อยคิดนะว่ายังไงอ่ะยายพี่อ้อยต้องรับรู้เพราะว่าจิตน่ะเขาผูกพันมากๆผูกพันมากๆซึ่งซึ่งพอพอในระหว่างที่แบบเราทำทำทานข้าวทานอะไรกันเสร็จ พี่สาวก็เตรียมตัวละเตรียมชงเตรียมชุดอะไรของเขาที่เขาจะต้องใส่พรุ่งนี้ของพี่อ้อยอ่ะชุดก็เตรียมมาแล้วเพราะว่าเราตัดเป็นชุดอ่าชุดไทยนะ อ่าเป็นชุดไทยแบบ ง่ายๆ เป็นชุดที่สั่งตัด เพราะว่าอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดลูกไม้ที่ไปกินเลี้ยงกลางคืน ในตอนนั้น พี่สาวก็เตรียมของไว้ให้เราทางนู้นเนาะเราก็จะจะเตรียมในเรื่องที่ทำ อ่าบัวลอยนะคะทำบัวลอยเพราะว่านวดแป้งเยอะมากก็เอากระด้งอะ กระด้งนะมาวางไว้สามใบสี่ใบแล้วก็ปูกระดาษแล้วก็นั่งปั้นบัวลอยปั้นไปก็คุยไปกับน้องตอนนั้นทำก็จะทำอยู่หลังบ้านก็จะมีอ่าพี่อ้อยแล้วก็น้องสาวอีกคนหนึ่งช่วยกันเพราะสองคนพี่น้องนั่งช่วยกันทำเพราะว่าคนอื่นก็เล็กเกินไปก็ไม่ทำนะนอกนั้นก็เป็นผู้ชายเขาก็ไม่มาช่วย แล้วก็นั่งทำพี่สาวพอเขาทำอะไรเสร็จเขาก็เตรียมตัวไปอาบน้ำ แล้วก็นั่งปั้นบัวลอยปั้นบัวลอยปั้น <laughs> บัวลอยสีชมพูเนาะนวดนวดด้วยอ่าสมัยก่อนใช้สีผสมอาหารเนาะ ก็ปั้นแล้วก็ทิ้งปั้นปิ้นปั้นปิ้นเนาะตอนนี้ทำเนี้ยแล้วก็ตึ้งใส่กระด้ง ใส่กระด้งกระเด็นกระเด็นกระเด็นไปแบบเรียงในกระด้งพอตอนเช้าเนี่ยพอตีตีห้าเขามารับตัวเนี่ยตีสามกว่าตีสี่แล้วเราต้องลุกกันแล้วเพื่อเตรียมตัว แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นในระหว่างที่พี่อ้อยอะ ปั้นบัวลอย พี่สาวจะไปอาบน้ำ ในตอนนั้นน่ะ อ่าที่บ้านทำห้องน้ำแล้วทำห้องน้ำแล้วเพราะว่าเพราะว่าลูกเริ่มโตแล้วแม่ก็เลย อ่าลูกสาวเริ่มโตแม่ก็เลยทำห้องน้ำแต่ว่าทำไว้ตรงหัวบันไดหน้าบ้านที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ตรงหน้าบันไดด้านหน้าแล้วก็อ่าถ้าเดินจากบันไดด้านหน้ามาก็จะเป็นปูนเดินมาขึ้นบันไดข้างหลัง ซึ่งซึ่งมาขึ้นตรงที่พี่อ้อยกำลังนั่งทำบัวลอยอยู่ พี่สาวกำลังจะอาบน้ำเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาใส่แหวนเพชร เขาก็กลัวว่ามันจะหมองหรือจะอะไรเงี้ยนะเขาก็เดิน เดินเดินจากบันไดหน้าบ้านลอดใต้ถุนมาไม่ได้เปิดไฟ แล้วตรงใต้ถุนน่ะ มันจะมีแคร่ แคร่ที่พี่อ้อยทำกับทำไว้กับแม่ซึ่งตอนหลังอ่ะเราไม่ได้ทำครัวข้างบนแล้วเราลงไปทำข้างล่างแล้วพี่อ้อยกับแม่จะนอนอยู่ข้างล่างแล้วก็มีประตูมีอะไรเพราะว่าเราทำกันไว้อย่างดีเลยตีไม้ระแนงตีอะไร แถวนั้นน่ะจะมีคนแซวแม่อยู่ตลอดเวลาว่าโอ้ยลูกสาวเขาไปไหนกันหมดเนี่ยที่บ้านมีแต่ลูกชายก็คือมีพี่อ้อย เป็นคนเดินไฟเองตีไม้ระแนงให้ทำเป็นลูกกรงที่เราจะนอนอยู่อยู่ข้างในเพื่อป้องกันยังไงมันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งเนาะแต่มันก็ไม่มีอะไรหรอก เพราะนอนกับแม่เราก็อุ่นใจอยู่แล้ว ซึ่ง พี่สาวกำลังเดินเดินถอดแหวนมา แล้วเสียงพี่สาวร้องแม่ ซึ่งทุกคนที่อยู่ที่นั่นอะ แบบ ตกใจกันหมดเลยลุกลุกกันจากพี่กำลังปั้นพี่อ้อยกำลังปั้นบัวลอยเนี่ยอะไรอะไรอะไรแป้งก็อยู่ในมือเนี่ยกำมืออะไรพี่งนอะไรพี่งนอะไรเงี้ยเขาวิ่งมาหาพี่ซึ่งพอพอพี่อ้อยลุกออกจากตรงที่เราปั้นเนี่ยก็ถึงประตูพอดีเพราะว่าในครัวตอนหลังมันกั้นประตูเนาะกั้นประตูแล้วก็เป็นบันไดขึ้นมาเป็นระเบียงเล็กอีกอันนึงที่อยู่หลังบ้าน พี่สาวก็วิ่งขึ้นมาตรงนั้นพอดีแม่นวลแม่นวลแม่นวลมาแม่นวลมาแล้วเขาก็ร้องไห้เลยแล้วเขาก็ดีนะเนี่ยพี่จับแหวนไม่แน่นนะพี่จับไม่แน่นมันคงหลุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเขาเขาร้องไห้ตกใจอ่ะแม่นวลนะที่นี้ก็คือยายของพี่อ้อยอ่ะ ยายสั่งเสียพี่สาวไว้อ่ะว่าไม่ให้แต่งกับใครนอกจากพี่ที่อยู่ที่เชียงรายคนเดียว แต่พี่สาวอ่ะ กับ งอนเตี่ยน้อยใจเตี่ยเพิ่งเอออยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่แล้วเตี่ยไม่ให้ช่วยทำงานก็ไม่ทำแล้วก็ไปก็ได้อะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับเป็นการที่แบบ เออมันเหมือนกับเป็นเป็นเป็นแบบบอกไม่ช่วงบอกไม่ถูกเนาะว่ามันเป็นช่วงที่แบบมันเข้ามาพอดีพอดีกับช่วงที่เตี่ยกับเตี่ยกับพี่สาวกับแม่อะไรอย่างเงี้ยกำลังระหองระแหงกันพอดี ก็เลยเอ่อทำให้พี่สาวอ่ะเป็นการกดดันให้พี่สาวแต่งงานออกไปอะไรประมาณเนี้ย พี่สาวร้องไห้แหวนก็อยู่ในมือก็นั่งร้องไห้เราอยู่ข้างบนเรากำลังทำแล้วก็ร้องไห้ เราบอก หนูนึกแล้วเพราะว่าจำได้ ฝังใจเลยว่าแม่สั่งเอาไว้ว่าไม่ให้แต่งกับคนอื่นนอกจากพี่คนนี้คนเดียว พี่สาวบอกว่าที่เห็นว่าเป็นยายเพราะว่าตรงที่พี่อ้อยนั่งอ่ะมันเป็นร่องไม้กระดาน ซึ่งซึ่งไฟข้างบนอ่ะเปิดสว่างไฟอ่ะจะส่องลงข้างล่างซึ่งถ้าเวลาถ้าเราเดินออกจากหน้าหน้าบันไดหน้าบ้านเนี่ยถ้าทุกคนอ่ะจะไม่ขึ้นบันไดหน้าบ้านอยู่แล้วจะต้องเดินมาขึ้นบันไดหลังบ้านก็จะต้องผ่านตรงที่ใต้ใต้ถุนตรงที่พี่อ้อยทำแค่ซึ่งลงไปอยู่กับแม่ ข้างล่างตรงเนี้ย ซึ่งยายอ่ะลงมายืนตรงที่ที่พี่อ้อยอ่ะปั้นบัวลอยพอดีอ่ะ แล้วก็มีแสงสว่างลงไปอ่ะพี่สาวเห็นยายว่า ยายยืนผมขาวเพราะว่าตอนยายเสียยายผมขาวโพลนเลยในรูปเลยค่ะ ใครอยากเห็นยายพี่อ้อยเนาะกลับไปดูคลิปนะคะความประทับใจวัยเด็กนะคะของพี่อ้อยที่มีกับยายนะคะไปดูในคลิปนั้นได้เลย ศพผมทรงนั้นเลยพี่อ้อยบอกอ่ายายบอกเห็น พี่อ้อยบอกเห็น พี่สาวบอกเห็นยายอ่ะ ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะผมขาวโพลนแล้วก็มองมาที่พี่สาวอ่ะพี่สาวกำลังจะขึ้นมา จริงๆนะจริงๆนะพี่อ้อยขนลุกเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆ เขาพี่อ้อยบอกหลายหนหลายครั้งแล้วว่าในคลิปที่พี่อ้อยเล่ามันจะไม่ใช่คลิปแต่งมันจะเป็นเรื่องจริงเนาะ มันเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตนะคะซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราจำจำได้ฝังใจว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเรา ซึ่ง ยายอ่ะจะต้องแบบ มาเตือนกันอะไรกันอย่างเงี้ยตลอด จนกระทั่งเหตุการณ์ที่พี่อ้อยไปหลงป่าที่การยายก็ไปเตือน ยายก็ไปเตือนเหมือนกับจะไม่ให้เราไปอะไรประมาณนั้น แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็ พี่สาวก็แต่งงานตอนเช้าเนาะตอนเช้าเพราะว่าพอตีตีห้าอย่างเงี้ยขบวนเจ้าบ่าวเขาก็มานะคะ ขบวนเจ้าบ่าวเข้ามาเขาก็แต่งแต่งงานไป แล้วก็ในระหว่างที่เขามารับตัวตอนเช้าก็ มีทำพิธีใส่บาตร นะคะมีทำพิธีใส่บาตรแล้วก็ทำปกติของคนไทยเราก็คือตอนกลางคืนก็มีกล่อมหอนะคะจะมีช่วงกล่อมหออยู่ข้างหน้าแล้วพี่สาวที่ว่าไปอยู่ไปเจอหลังบ้านเนาะ ก็ พอทำพิธีเสร็จอะไรเสร็จก็ รับตัวเข้ากรุงเทพเนาะพี่อ้อยก็ต้องไปพร้อมกับพี่สาวเลยเพราะว่าเราเป็นเพื่อนเจ้าสาว ก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรแล้วก็ไปกับพี่สาวที่กรุงเทพแล้วก็แม่ก็ตามไป แม่ก็ตามไปกับคณะก็ทั้งทีมทางญาติพี่น้องที่บ้านก็ ไปรถบัสตอนนั้นจะเป็นรถบัสคันเล็กๆนะคะจะเป็นรถบัสที่วิ่งในอยุธยาสมัยก่อนจะเป็นรถบัสที่ วิ่งบางปะ บางปะหัน นะคะเป็นรถบัสที่วิ่งบางปะหันคือเป็นรถบัสเล็กๆไม่ใหญ่ก็จะเป็นรถคันนั้นไป เหตุการณ์เรื่องนี้ก็ก็เป็นเป็นการที่แบบ เหมือนกับคำมั่นสัญญาที่รับปากนะคะเหมือนกับพี่สาวเคยรับปากกับยายไว้แล้วพี่สาวไม่ได้ทำตาม คำสัญญาที่รับปากกับพี่สาวก็เลยทำให้ยายมาหา เหมือนก็จะมาเตือนสติหลานแต่ว่ามาในวันนั้นอ่ะมันเหมือนกับวินาทีสุดท้ายที่เรา คือกับการมั่นกันไปแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะกลับมาเหมือนกับเราไปผิดคำพูดอะไรมันก็ไม่ดี พี่สาวก็เลยต้องแต่งงานไปไปให้กับทางบ้านที่เป็นคนไหหลำเนาะที่เป็นร้านข้าวมันไก่ที่อยู่ อ่า สะพานควายนะคะ ก็คลิปนี้พี่อ้อยขอจบแค่นี้นะคะมันเป็นหลอนเล็กๆนะคะเป็นความประทับใจที่มีกับยายแล้วก็ความทรงจำของเรานะคะมันเท้าความมาได้สาม สามเรื่องเลยนะคะถ้าที่ต่อเนื่องกันมานะคะพี่อ้อยก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ